สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธที่ สอง สิงหาคมนะครับ ภาพรวมการเคลื่อนไหวในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาทองคำก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนไกลนะครับ อยู่ยังอยู่ในไซด์เวย์กรอบแคบๆนะครับ แต่ว่าในช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะมีตัวเลขการประกาศจ้างงานของสหรัฐนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ประมาณแสนเกือบ สองแสนนะครับ แต่ตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าแสนลดลงไป สามแสน มีนัยยะอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับ ไปดูกันว่าคุณวิโรสินีมองกันว่าไอ้ตัวเลขที่มันจะลดลงขนาดนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ฝากให้มองไปถึงตัวเลขนันฟาร์มวันศุกร์เลยด้วยนะครับ ว่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากน้อยเพียงไร
ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำ วันสองวันในสัปดาห์นี้เองแลดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ แนวโน้มจะไปยังไงต่อครับ
ถ้าเราจะพิจารณาจากเทคนิคตอนนี้ก็คือ ภาพรวมหลักๆรายสัปดาห์เนี่ยเป็นการปลดซึมลงเนอะแต่ว่าการปิดของรายเดือนเนี่ยไม่ได้ชี้เทรนนะว่าจะต้องลงหรือขึ้นนะคะ
อืม
ต้องอาศัยความเฟรมย่อยๆแต่ทีนี้ว่าเรามาดูกราฟรายวันเมื่อวานปิดไม่ดีด้วยก็อาจจะซึมลงมาแถวๆหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถึงเก้าสามศูนย์เข้าจุดนั้นได้อยู่ถ้าเขายังพยายามที่จะยืนจุดนั้นได้ก็อาจจะมีแรงเด้ง
อืม อืม
ขึ้นมาแต่ถามว่าเด้งแรงไหมก็การทะลุหนึ่งเก้าแปดศูนย์ยังเป็นเรื่องยากอยู่ต้องมีปัจจัยมาได้นะคะก็ถ้าเล่นรอบสั้นๆนะคะ
อืม ครับ อือฮึ มีข่าวใหญ่ก็คือ Fitch Rating ที่ลดอัตราความอ่าอะไรนะความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงมาใช่ไหมครับ ตรงนี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ จริงๆเขาก็ควรจะต้องลดตั้งนานในช่วงที่เจรจาเรื่องเพดานหนี้เนอะแต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นเอฟเฟกต์ย้อนหลังอะตลาดก็เลยไม่ได้ค่อยให้น้ำหนักกับเขามากเท่าไหร่
<chuckles> ครับ อืม
แต่ว่าช่วงเช้าก็มีเปิดแก็ป ขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีนัยยะอะไรเพราะว่าตลาดก็มองตั้งแต่รอบที่เขาคุยเรื่องเพดานหนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วอะก็น่าจะลดแต่เขาไม่ได้ลดช่วงนั้น มาย้อนหลังเฉยๆค่ะแล้วก็มาอ้างเหตุผลว่าอ่ะลดเพราะว่าตอนนั้นคุยกันยากเหลือเกินและอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้ซ้ำๆในทุกในทุกรอบที่เจรจาอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม อือฮึคือนี่มี เอ ดี บี ถูกไหมครับ เอดีพีทำไมตัวเลขเขาคาดการณ์ต่ำมากๆเลยอะครับ
ค่ะ เอดี พีค่ะ ใช่ ใช่ตรงนี้ยังงงอยู่ว่าคาดการณ์อะต่างจากตัวเลขนอนฟาร์มวันศุกร์เยอะมากเลยนะ
อืมใช่
คาดการณ์ในวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยหวือหวาแต่ว่าให้น้ำหนักกับวันเนี้ยหวือหวาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าออกมาตามคาดจริงๆอะราคาอาจจะดีดสวนขึ้นไปได้ นะคะแค่แค่นั้นเอง
อะฮะ แต่ผมต่างกันตั้งสามแสนเลยนะ <chuckles> คุณวิโรสินี
ใช่ต่างกันสามใช่ต่างกันสามแสนแต่โดยปกติ
มันมันมันมีนัยยะอะไรไหมอะครับ
โดยปกติ เอ ดี พี อ่ะถ้าเกิดเราไปดูค่าเบสกลางเขาแล้วมันจะอยู่ประมาณสองแสนนิดๆมันอาจจะเป็นเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะคือขึ้นไปเยอะใช่ขึ้นไปแรง
อืม มันขึ้นไปแรงอืม
แล้วรอบเนี้ยถามว่ารอบเนี้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเคเนี่ยไม่ได้ผิดปกติแต่ผิดปกติตรงรอบที่แล้วมากกว่า
<chuckles> ครับครับอือฮึ
ค่ะ
ถ้าอย่างงี้กรอบการลงทุนในวันนี้จะแนะนำยังไงดีครับ
ถ้ากรอบการลงทุนในวันนี้มองว่าย่อเข้าซื้อแค่เล่นรอบอาจจะเป็น หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็แบ่งมาอีกทีก็ประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ สร้าง เอส แอล ไว้ที่ หนึ่งเก้าสองห้า ถ้าเขาไม่หลุดเขาอาจจะขึ้นมาให้เรา
อืม
ที พี แถวๆ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหกสี่ ถ้าในวันจะได้ประมาณนั้นก่อนนะคะ
อือฮึ แล้วถ้าเกิดว่าหลุดลงไปมีแนวโน้มก็ไม่ ไม่น่าจะมีทำให้หลุดไปได้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยเลยค่ะ ปัจจัยจะนิ่งๆ ถ้าจะเป็นข่าวใหญ่จริงๆ ก็จะเป็นสัปดาห์หน้าเรื่อง ซี พี ไอ ของอเมริกา น่าจะเป็นตัวไดตลาดได้ดีกว่า
อะฮะ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัว อ่า น จ้างงานเอกชน ถ้าเกิดว่ามันลงมาแถว หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตามที่คาดการณ์จริง
ค่ะ
ๆ ราคาทองจะไปไงครับ
ถ้าลงมาตามค่าจริงๆ ก็จะเป็นบวกกับราคาทอง ก็ย่อลงมาแล้ว อาจจะดีดกลับขึ้น แต่ถ้าเกิดดีดกลับแล้วยังติดแนวต้านที่
อืม
หนึ่งเก้าหกห้า ก็ต้อง ที พี ก่อน เขาอาจจะย่อลงมาใหม่
อืม
อาจจะไม่ลึก แต่ว่าจะค่อยๆไซด์เวย์ออกข้าง เพราะอย่าลืมว่ากราฟรายสัปดาห์นี้เขากดลงมากๆ
อืม
กราฟรายสัปดาห์คือปิดไม่ดี แต่ยังไงแล้ว คือการปิดไม่ดีแบบนี้ ถ้าสัปดาห์นี้สามารถปิดยืนเหนือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้ สัปดาห์หน้าอาจจะมีลุ้นดีดขึ้นแล้วค่อยลง
อาครับ
ก็เป็นได้
อือฮึ มองเผื่อไป Non-Farm วันศุกร์นิดหนึ่งครับ
คือ
จะเป็นยังไงดี?
Non-Farm Non-Farm ไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะเนอะ เพราะว่าคาดการณ์ไม่หวือหวาเลย อย่างคาดการณ์รอบที่แล้วออก สองศูนย์เก้า เค เนอะ
ครับ
รอบนี้ก็คาดการณ์ สองศูนย์สาม เอง เพราะฉะนั้นถ้าออกมาไม่พลิกล็อกตามคาดก็จะเน้นเทคนิคเป็นหลัก
อ๋อไม่มีนัยยะนะ
นะคะ ไม่ ไม่มีนัยยะ ไม่มีนัยยะมาก
อืม โอเค ทองไทยครับ ทองไทย
ถ้าทองไทยก็ต้องมาดูค่าเงินบาท ค่าเงินบาท sideway เนอะ วันนี้จะมีประชุมกนง.ตอนบ่ายสอง ตลาดก็คาดการณ์ว่ากนง.จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point ถ้าเกิดขึ้นได้จริงๆ อาจจะมีฉลับแข็งลงมานิดหน่อย แต่ว่าเราก็มองแข็งไม่เยอะ เพราะว่าจะติดประเด็นการเมืองวันที่สี่
อืม อือฮึ
ถ้ายังไม่ชัดเจนอีกบาทจะกลับมาอ่อน เพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสดี ช่วงที่บาทยังไม่ได้รีบอ่อนไปไหนอะราคาไทยจะย่อลงมาแถวๆ สามหนึ่งหกร้อยห้าสิบ สามหนึ่งห้าร้อยห้าสิบ ให้เขาซื้อเล่นรอบ ก็ยังเป็นเล่นรอบค่ะ เพราะว่ากรอบทองไทยจะแคบเหมือนกัน คือต้านจะกดลงรับก็จะกดลงเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
แล้ว แล้ว แล้วเงินบาทเองจะอยู่สักเท่าไรอะครับประมาณ
จะอยู่แค่สวิงออกข้างค่ะ ไซด์เวย์ออกข้าง คือบาทจะไม่ได้หวือหวา เพราะว่าเทรนด์มันยัง คือหมายถึงว่าการเมืองไม่ได้ชัดเจน แต่ยังมีตัวพยุง
อา
จริงๆแล้วความไม่ชัดเจนของการเมืองจะทำให้บาทอ่อนเนอะ แต่การพยุงจะมีประชุมกนง.ตอนเนี้ย แล้วขณะที่เงินเฟ้อเราต่ำ ต่ำมาอยู่ในกรอบเป้าหมายแล้วนะ
อือฮึ
แต่เรายังขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ ก็เหมือนกับว่าดึงความน่าสนใจ
ครับ
หักล้างกับการเมืองไปอ่ะ ทำให้เทรนแทนที่บาทจะอ่อนค่าขึ้นไปกลับเป็น sideway ออกข้าง คือมีตัว ตัวดึงเรื่องดอกเบี้ย
อืม
แข็งเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึๆ
บาทก็เลย sideway แค่ออกข้างค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้อ่อนแบบหวือหวา ณช่วง
อา
สองสาม วันนี้
อะฮะ
ค่ะ
ทองไทยก็เลยยัง ยังอยู่ใต้ สามหมื่นสองพัน ไปอีกระยะเลย อย่างงี้ถูกไหมครับ?
สักพักหนึ่งเลยค่ะ ต่อให้เขาเกี่ยว สามหนึ่งหกร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อยห้าสิบ มาได้ เวลาเขา rebound กลับเนี่ย เขาก็ยังไม่ทะลุ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไปได้ง่าย
อืม
ๆ ก็คือเราก็แค่เล่นรอบค่ะ สมมติว่าเราได้ ได้แนวรับ สอง จุดนั้นมาแล้ว เล่นรอบก็อยู่ในโซนแค่ สามหนึ่งแปดร้อย กับ สามหนึ่งเก้าร้อย แค่นั้นเอง แล้วก็ปล่อย แล้วก็รอย่อในราคาซ้ำๆแบบเนี้ยเข้าเข้าซื้อเล่นรอบใหม่แค่นั้น
อืมอืมอืม อืมอืมได้แค่นี้เองทำได้แค่นี้ก็ต้องก็ต้องรอ spot ให้
<chuckles>
shoot ไกลๆเนาะแต่ก็ยังไม่มีแนวโน้มเหมือนกัน spot ผมเห็นโอ้โหกดโดนกราฟกดลงตลอดต่อเนื่องเลยนะแบบงูหัวไม่ขึ้นเลยอะ
ใช่ แต่แปลกตรงที่ว่าเขากดลงแต่เขาไม่ทิ้งตัวนะ
อ่าใช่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 
เหมือนกับมีแรงหน่วง รออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรามาเช็คข่าวตอนนี้ ถ้าเกิดเป็นตัวเลข ซี พี ไอ ซี พี ไอ สัปดาห์หน้าอาจจะทำให้ให้กราฟลงซะมากกว่า แต่ทำไม spot ถึงยังยืนได้ แสดงว่ามันจะต้องรอปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ ซี พี ไอ อีก
อืม
ที่จะชูดราคาขึ้นไปทำ ทำกราฟแบบรายเดือนสวยๆก่อน แล้วค่อยทิ้งลงมาข้างล่างในช่วง
อืม
หลังกลางเดือนไปอะไรเงี้ย
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์นี่ลงมาทดสอบหลายครั้งมากเลยนะครับ
ค่ะ
ยัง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 ยืนได้อย่างสบายสบายเลยอะ
รอบนี้ รอบนี้อาจจะซึมๆอาจจะอาจจะยืนไม่สบาย
<laughs> ครับรอบนี้ต้องรอดูนะ
แต่ถามว่ายังอยู่ได้ไหม
<laughs>
ยังพออยู่ได้ ยังฉลบลงแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ได้
อืม
ยังพออยู่ได้
อืมอืมอืมก็ก็ค่อยดูดูเป็นวัน by วันไปเนาะ
ใช่ค่ะ ยังต้องวันต่อวันอยู่ เพราะว่ากราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
โอเคขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงค่ำๆก็ต้องมารอดูละครับว่าตัวเลขที่ออกมาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่านะครับถ้าลงมาอยู่แถวตามที่คาดการแถวแสนเก้าสองแสนเองก็อาจจะทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าลดลงจากเดือนก่อนนี้ค่อนข้างจะมากทีเดียวส่วน Non-Farm คุณวิโรสินีบอกแล้วครับคงไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะตัวเลขคาดการณ์ก็เท่าเท่าเดิมนะครับคงไม่มีอะไรไปรอ ซี พี ไอ กันสัปดาห์หน้าเลยก็ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ